ยูฮูคลิปนี้มาเสนอข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิทุเรียนนะจ๊ะเราก็นึ่งข้าวเหนียวเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะแล้วก็น้ำที่จะราดนะเราจะมีน้ำตาลและเกลืออยู่ในนั้นผสมแล้วเรียบร้อยได้ที่นะจ๊ะเทไปเลยจ้าเมื่อข้าวเหนียวนึ่งเสร็จใหม่ๆนะเราใส่กะละมังแล้วก็เทน้ำที่มูลข้าวเหนียวเข้าไปเลยค่ะแล้วก็เทเทเทไปจนท่วมข้าวเหนียวเลยก็จะประมาณนี้แล้วก็ทำยังไงปิดฝาพักไว้จ้าประมาณ20นาทีแล้วก็เปิดออกเนาะพอเปิดออกมาแล้วก็คนได้จ้าสังเกตว่าข้าวเหนียวจะดูดน้ำกะทิที่เราผสมไปเรียบร้อยแล้วดูดไปจนเกือบแห้งเนาะแล้วเราก็คนอีกทีนึงคนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็ปิดฝาพักไว้อีกประมาณ10นาทีนะจ๊ะเปิดมาอีกทีชิงกระนะคะก็ เป็นที่เรียบร้อยพร้อมจะรับประทานเลยแหละเอาชิมดูกำลังดีไหมทีนี้ทุเรียนเราก็มาจ้าหน้านี้ก็หน้าทุเรียนเนาะเผื่อมันสุกไวกินไม่ทันเราก็ยังเอามาทำน้ำกะทิทุเรียนได้นะกับข้าวเหนียวมูนนี่รสชาติเค็มๆหวานๆอร่อยมากนะจะบอกให้ท่านผู้ชมนะคะข้าวเหนียวก็กำลังดีนี่เราก็จะ ตักไปให้เพื่อนแหละนะคะทุกคนให้เพื่อนได้ช่วยกันชิมว่ามันอร่อยอร่อยหรือเปล่า ไม่ได้ทำขายนะคะก็พอดีแล้วทำกินนะคะก็ ต้องอร่อยอยู่แล้วแน่ๆเลยอุ้ยนะคะก็เป็นที่สวยงามถ้าใส่เยอะเกินไปก็เอาออกนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมีทุเรียนอีกนะมาโปะหน้าที่ข้าวเหนียวเพื่อความฟินนะคะข้าวเหนียวทุเรียนก็ต้องมีทุเรียนสิคะอยู่บนหน้าของข้าวเหนียว ประดิษฐ์ประดอยกันเข้าไปนะคะแม่สีเรือนยุคนี้ไม่ได้เลยจ้ะแม่ อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้เลยนะจ๊ะแม่ มีอะไรทำก็ทำไปนะคะเพื่อความเพิ่มน้ำหนัก <laughs> นะจ๊ะโอ้ยน่ากินมากเลยนะคะ ได้ฟินที่ว่าเอาฉีกทุเรียนเป็นเนื้อชิ้นๆนะคะเพื่อเวลาตักมา เราจะได้เข้าปากได้อร่อยอร่อยนะคะเราก็ใส่ไปเลยนะคะได้1กล่อง2กล่อง3กล่องโอ้โหวันนี้เพื่อนเราก็นอกจากเราอิ่มอยู่ที่บ้านแล้วไปแบ่งเพื่อนอีกเนาะไม่ต้องอิ่มอยู่คนเดียวเพราะว่ามันจะไม่ยอมอ้วนอยู่คนเดียวหรอกค่ะ มาถึงน้ำกะทิใช่ไหมเราทำยังไงเนาะเราก็ใช้น้ำกะทิหัวกะทิทั้งหัวทั้งหางนะคะแล้วก็มีน้ำตาลและเกลือเนาะเราก็ตั้งไฟให้เดือดคนไปเรื่อยๆนะแล้วถึงเวลานั้นเราก็พักไว้ให้เย็นเราก็ฉีกแล้วก็แกะใส่เนื้อทุเรียนลงไปเลยจ้าอย่างนี้เชื่อไหมทุกคนหอมมากเลยมันหอมมันยั่วมันอบอวน มัน หวานมันอร่อยบอกได้เลยนะคะใครชอบขนมหวานเมนูนี้อร่อยฟินได้ใจมากๆเลยนะข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน ใครที่ไหนต้องการอยากชิมอยากลองนะคะ สูตรนี้ถามกันได้นะคะ ไม่ห่วงด้วยนะคะ บอกเลยทำกินจ้า นี่เลยตักเสิร์ฟเป็นไงอ้าว